ดีค่ะพบกับช่องนอบกกอกนะคะ วันนี้ก็จะมารำนะคะ แก้บนให้กับคุณสุรีนะคะ ทองน้อยโดยมีผลไม้9อย่าง แล้วก็มีบายสีนะคะ1คู่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแล้วก็จะมีไข่9แผงนะคะ มีนางรำ9นางรำนะคะ ซึ่งได้หายจากอาการผ่าตัดหัวใจอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่นะคะ จงดลบันดาลนะคะ ก็ขอพรต่อนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะจุดธูปเลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุข้าพเจ้านางคนศรีเงินนามแล้วก็นางรำ9ท่านนะคะ ก็ได้มารำแก้บน เนื่องจากคุณสุรีทองน้อย บนให้พี่ชายคุณสามารถทองน้อย ได้หายจากการผ่าตัดหัวใจอย่างปลอดภัย และดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมาจัดนางรำถวายองค์ปู่โดยมีนางรำ9นางรำผลไม้9อย่างไข่9แผงใบสี1คู่ ก็ขอให้นะคะ คุณสุรีแล้วก็พี่ชายนะคะ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละเมนซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละเมนโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้ อรวยสิ่งละรวยทำนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ขอบคุณนะคะ คุณสุรีนะคะ ที่ให้คุณแม่ได้มารำแก้บนให้กับพี่ชายนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ครอบครัวของคุณสุรีนะคะ แล้วก็พี่ชายจงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ที่สิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าคุณสุรีแล้วก็พี่ชายแล้วก็ครอบครัวนะคะ จะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ